อ่ะ test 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 ก็สวัสดีครับทุกคน <coughs> วันนี้ผมจะมาสอน shake ใหม่นะครับผม ซึ่งเป็น shake ของ Daddy Style นะครับผม <coughs> แป๊บหนึ่ง โอเค ซึ่งก็ตามปกคลิปไปเลยนะครับผม โอเค อย่างแรกครับ ให้กดรูปภาพ อันแรกที่เราไปต้องการนะครับ สอง สองรอบนะ นะได้รูปภาพแรกที่เราต้องการนะนะ ซึ่ง <coughs> เออ ซึ่งอะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ อย่างแรกนะครับผม ให้เราเพิ่ม motion tile ก่อนเลยนะครับผม พิมพ์ไปนะครับผม motion tile อ่ะ อันแรกเลย นี่ ทีนี้ นี่ จะได้อย่างนี้นะครับผม ให้เรากดไอ้ tile scan นะครับผม หนึ่งครับผม แล้วให้เรากดตั้งค่านะครับผม แล้วก็กด check auto ไอ้ auto ครับผม ผมขอเรียกว่า auto นะ แล้วก็กดนี่ นี่ ไอ อี เอ็ม อะไรช่างมันเถอะ แล้วกดลบครับผม นี่ เพิ่มหมายเลขลบเข้าไปนะ ลบใส่แทนไป นี้ สองช่องอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ไอ เอฟ ไอ นี่ แค่ปรับเป็นหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ดูตามผมแล้วปรับตามผมเลยนะ เออ อย่างที่สองครับ ให้เราเข้า rotation ครับผม อ่า แล้วกดตามเดิมเลยครับผม อันนี้ครับ อ่า อันแรกไม่ต้องปรับนะครับ อันนี้ไม่ต้องปรับนะ เรามาปรับอันนี้แทนนี่ ลบให้หมดเลยครับผม ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับผม อ่า ก็ปรับตามนี้นะครับผม มันก็จะได้แบบนี้นะ หลังจากนั้นให้เราปิดตรงนี้ไปครับผม แล้วกดนี้ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า S ไป เอาพิมพ์ไม่ติด โทรศัพท์แม่งพิมพ์ไม่ติดอีกแล้ว อ่า S แล้วหาคำว่า squeak นี่ อ่านว่า squeak เปล่า ผมไม่รู้แน่ใจเท่าไหร่นะครับผม นี่ อย่างนี้ครับผม แล้วก็กด นี่ครับ ลบไป แล้วกดศูนย์จะประมาณนี้นะ ไม่ได้กด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ไปนะครับผม อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วเรากดตั้งค่าของ strength นะครับผม นี่ อ่า ตามนี้นะ แล้วกด นี่ครับ หนึ่ง อ่า ผมเราก็จะได้แล้วนะครับผม เช็คใหม่ หลังจากนั้นนะครับผม ให้เราปรับ ให้เราเลื่อน layer มาครับผม นี่ แล้วให้เราปรับ นี่ ให้มันไม่เห็น tile นะครับผม ให้มัน ให้แบบบังคับไม่ให้มันเห็น tile นะครับผม เออ ไม่ให้ซับบนบนเห็น tile นะ แล้วกด mirror ครับผม หลังจากนั้นครับผม ให้เราเพิ่ม motion tile อีกหนึ่งรอบครับผม ซึ่งถ้าเราใส่เอฟเฟกต์อะไรไปแล้ว มันจะมาอยู่ในเมนูแรกครับผม อ่า กดเข้าไปครับ motion tile อีกหนึ่งรอบนะครับผม หลังจากนั้นให้นี่ปรับหนึ่งนะครับผม เออ ปรับหนึ่ง แล้วเราก็จะมาเริ่มใส่พวก translation นะครับผม พวกซูมเข้าซูมออกเชียงอะไรงั้น แต่เราจะไปซูมเข้าซูมออกนะครับผม มันง่ายดี เออ นี่ครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ทำไปนะครับผม ก็คลิปช่องแรกตอนแรกผมก็สอนก็มีนะครับผม ก็ไปดูหน่อยนะ รบกวนด้วยครับผม อ่า นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วให้เราตั้งค่ากราฟเลยครับ ผมก็สอนการตั้งค่ากราฟไปแล้วนะครับผม ในคลิปก่อนๆก็อาจจะเข้าใจง่ายกว่าคลิปนี้นิดนึงนะครับผม คลิปนี้ผมจะรีบกดหน่อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ก็ อ่าใส่เบอร์ด้วยนะ ก็แนะนำก็กลับเป็นศูนย์ ศูนย์จุดแปดศูนย์นะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผม เออ นี่หนึ่งร้อยอ่า ก็เสร็จแล้วนะครับผม แล้วจากนั้นให้เรากด copy ครับผม ก็เอาไปใส่ layer อื่นนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะ อ่า พอใส่เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะได้อย่างนี้นะ เราก็แค่กดปรับเป็นเลขสองนะครับผม สองนะครับ อ่า เอากดผิด กดไปดิ อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เออ ก็ ก็ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวรอ ก็เสร็จแล้วนะครับผม เออ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับผม ลาก่อนนะ